มอคโคน่าเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้
ครับ
ตั้งแต่รุ่นแม่ผมเนี่ย
อ่ะ
เขาทำทีละเกล็ดเนี่ยทำทีละเกล็ดฮะ
ใช้อะไรทำครับใช้อะไรทำ
ถูหอมมั้ง
อุ้ยน่าน่าสนใจ
อ่ะสนใจเรื่องอะไร
เรื่องหัวหอม จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยโอ้ยวันนี้เป็นอะไรเนี่ย
ไม่และสะใจมากเลยนะจังหวะนี้โอ้โหคมจริงจังหวะนี้พูดคมอ่ะ
เวลาตักอันเนี้ยต้อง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 ใช้อุปกรณ์อะไรครับ
อืม ทีละเกล็ด ตักนานๆค่อยๆละเมียด ใช้ช้อนอนุ
Baby, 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 oh, like baby.
เฮ้ยเรื่องเรื่องอะไรนะดูดูดู
พี่ได้ดูสิ คุณพี่อะไรคุณพี่อะไร
คุณพี่อะไรครับ
คุณพี่เจ้าขา
ดิฉัน
ดิฉันไม่ใช่แมว
พี่สันไม่ใช่แมว
ดูดูดู ดูกูดูตอนแรก
ไปตอนสุดท้าย
ตอนดูตอนแรก
ดูที่ไหนอะ
ดูที่ Netflix แล้วตอนนั้นเป็นเป็นยศเป็นอะไรนะตอนนั้นเป็น
เป็นคุณหลวงแต่แต่ชื่อชื่อจริงคือหลวงทุกขราชหลวงทุก
คุณคุณหลวง
หลวงทุกขราช
ทุกขราช
ทุกขรา
ราชราช
ทุกขราช
มันถึงว่าเหมือนแบบความทุกข์ของราษฎรอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคอยจัดการความทุกข์ของราษฎร
ใช่
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดใหม่ที คุณยังไม่เปิดเลย
นี่แหละคือทุกขราชคือความทุกข์ของราษฎร
อ่างั้นเราต้องต้อนรับเลย
ครับผม
ต้อนรับดิ
ขอต้อนรับน้องภณ ณวัสน์
สวัสดีครับ
อ่าก็คือพระเอกจากเรื่องที่เมื่อกี้เล่าให้ฟัง
อ่า
ชื่อเรื่องว่าอะไรนะ
เล่าไปแล้วเพราะมันมาก่อนแล้ว
ชื่อเรื่องว่าอะไรพี่เหว่งพูดอีกทีคุณพี่
เจ้าขา
ดิฉัน
ไม่ใช่แมว
อ่า
ผิดเรื่องมาพี่
ดิฉันไม่ใช่เลยนะไม่ใช่
ไม่ใช่ห่าน
ดิฉันเป็นห่าน
ดิฉันไม่ใช่ห่าน
ดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์
อ๋อดิฉันเป็นห่านไม่ใช่หงส์
เออ
เออก็คืออ่ะวันนั้นนางเอกนางเอกเป็นโบใช่ไหมก็คือเพิ่งฟื้นมาเป็น
ครับ อ่า
จากไหนฟื้นมาจากไหน
นางคณิกาฟื้นฟื้นมาจากน้ำตกน้ำไปเป็นไงเดินลงมาเจอ
อ๋อโอเค
เจอ
ไม่เดินเขานอนอยู่ผมต้อง
ผิดทุกดอก
เฮ้ยใช่เหรอ
อ่า
ผิดทุกดอกแล้วบอก เอฟ ซี
อ่ะเป็นงานเกิดเป็นงานเกิดนี่คือน้องพลนะครับมาเป็นพระเอกช่องสามหลายคนรู้คุณหน้าคุณตาอยู่แล้วเอางี้พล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 ชอบกินเอ่อกาแฟแบบไหนดีกว่า
เข้าเรื่องเลยเหรอ
ทำไมทำอะไรเยอะ
เข้าเรื่องทำไมเข้าเรื่องไวอะ
ไม่ไม่
เมื่อกี้
ไม่ลื่นเลยอ่ะ
ไม่เมื่อกี้ในใจแอบคิดว่ากำลังจะโยงว่าเฮ้ยดึกปั๊บโอ้ยง่วงเลยแบบต้องมาดื่มกาแฟอะไรเงี้ย
ไม่เลยโยก
ไม่ได้อ๋อ
โยกโอ้โหมึงโยกเฮ้ย
ไม่ได้เหรอ อ๋อผมอยู่
พี่เหว่งดูง่วงๆเปล่าวันนี้
โอ้ยเหมือนจะเพลียๆว่ะ
เออเป็นธรรมชาติ
ตอนนี้ทำอะไรโปรโมทตัวเองก่อนก่อนที่เราจะไปง่วงกัน
ครับ
อ่าบอกว่าผลผลงานเอา
นี่ไงผมมัน
ผลงานก่อนผลงานก่อนนี่เมื่อกี้เราพูดให้เฉยๆเรา
ผลงานก่อน
อ๋อ
ตัดเอาเหลือนิดเดียวเองเมื่อกี้
อ๋อโอเคโอเค
พูดขนาดนี้มันตัดมาเท่านี้เออ
ผลงานที่เพิ่งจบไปครับผมคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์
อืม
ชื่อยาวนิดนึงนะครับแต่ก็สนุกมากๆครับ
อืม นี่
แล้วก็เรื่อง
เรื่องใหม่เรื่องใหม่เรื่องใหม่
เรื่องใหม่นะครับเดือนประมาณมิถุนายนนะครับนับแปดเล่นเป็นนักมวย
อ๋อ
แล้วก็มีภาพยนตร์เรื่องพระไม้ช่วงกลางปีเหมือนกัน
ครับ
ครับผม
เล่นเป็นอะไรเป็นพระ
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นไม้ไม่ใช่
เล่นเป็นไม้ก็
เล่นเหมือนมึงเลย
ไม่ผมเล่นดี
เป็นแข็งเชียร์ เล่นไปเล่นมาปวกแดง
ปวกด้วยเหรอที่ปวกแดดด้วย
โอเคโอเคอ่ะนี่คือน้องพลนะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์ของกาแฟมอคโคน่าไหนลองบอกสิเขาชอบกินกาแฟแบบไหนในฐานะพรีเซนเตอร์เนี่ยเหมือนต้องเป็นอย่างอื่นไม่ได้ไปเลยพล
ใช่ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบกินกาแฟดำอยู่แล้ว
เฮ้ย
ส่วนวันที่มันสบายๆเนี่ยผมไม่ชอบกินกาแฟที่ใส่นมและมอคโคน่าเนี่ยมีด้วยกันสองสูตรผมแนะนำเลยแล้วกันนะครับผมสูตรแรกสีแดง
ครับ
มอคโคน่าซีเล็คก็จะเป็นสำหรับคนที่ชื่นชอบรสชาติกาแฟแท้รสชาติกลมกล่อมลงตัวหอมกลุ่น
ครับ
คั่วระดับปานกลาง
แล้วสีเขียวนี่ยังไง
มีสีแดงและสีเขียวนี่ก็คือมอคโคน่าเอสเปรสโซ่กาแฟสำหรับคนที่ชื่นชอบรสชาติกาแฟแบบคั่วเข้ม
อ่ายังไง
ครับ
แบบจัดเต็มแบบรสชาติกาแฟเลยครับ
เฮ้ยนี่สไตล์พี่เลยนะเข้มๆเนี่ย
ครับ
เข้มๆดุดัน
อ๋อผมผมผมอาจจะชอบสีแดงมากกว่าสไตล์นี้
พี่ก็ชอบสีแดงพี่ก็ชอบอะไรอ่ะ
เอามาแล้วฮะพี่เหว่งฮะ
อ๋อมิกแหมมันแหม แต่ว่าจะไม่ชงกาแฟยังไงอ่ะ
แต่ไม่ว่าจะชง แต่จะไม่ชงไม่ได้ต้องชงต้องชงก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องชง
ต้องชง
ถ้าไม่ชงก็จะกินยังไงพี่จะ
จะไม่ชงไม่ได้กิน
ได้
เปิดแล้วก๊อกเลยไม่ได้
แล้วดื่มน้ำตามเยอะๆไม่ได้นะ
ไม่ว่าคุณจะชงกาแฟยังไงนะครับหรือเป็นคนที่เทสแบบไหนก็อยากให้ลองกาแฟมอคโคน่าครับเพราะว่าเนี่ยทั้งสองสูตรพี่เติ๊ดมันชงยังไงก็อร่อยใช่ไหมครับพี่เติ๊ด
ใช่ไหมครับให้ผมพูดแค่ว่าใช่ครับ
ต่อตามมึงแล้วมั้ย
ทั้งสองสูตรนะครับชงอะไรก็อร่อยนะครับทำเมนูแก้วโปรดได้หมดเลยนะครับ
เพราะ
อร่อยกว่าทุก
อร่อยกว่าทุก taste มอคโคน่าซีเล็ค taste ดีกว่าเ
taste มอคโคน่าซีเล็ค taste ดีกว่า
เฮ้ย
ออ มืออาชีพมืออาชีพจริงๆ
เฮ้ยพวกเราเป็นนักแสดงได้แล้ว
และผมรับรองเลยนะครับว่ากาแฟเนี่ยไม่เปรี้ยวแน่นอน
อืม
เพราะว่าในวิดีโอแคมเปญของพลนะครับก็คือผมเนี่ยจะแต่งไปหลายลุคมาก
ครับ อ่า
มีทั้งลุคแบบเป็นพลแบบนี้
ครับ
เป็นทหารเป็นพลทหารแล้วก็เป็นคุณนายด้วย
อืม โอ้
เป็นคุณนาย
ใส่วิกมันก็เลยเป็นแบบเป็นมีมนิดนึงเพราะว่าผม
อ๋
ครับ
แต่งหญิงคนจะไม่เคยเห็น
อ
เดี๋ยวมีกาแฟให้พี่ๆลองชิมด้วยค่ะ
เข้มสไตล์อิตาเลียน เฮ้ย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 
ฝั่งพี่เติ๊ดพี่พลนะคะ จะเป็นมอคโคน่า
สีแดง
ราซีเล็ก
Select ค่ะส่วนพี่เหว่งพี่ทอมก็คือมอคโคน่าเอสเปรสโซ่
อุ้ยหอม เข้มไหม
นุ่มครับผมชอบมาก
อ้าวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เดี๋ยวลองถามพี่บ้างพี่
เป็นไงฮะ
อุ้ยเข้ม เข้ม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 
ยังไม่กินเลย
กินไปแล้วคำหนึ่งไงเข้มแล้วถ้าถ้าใส่ครีมก็ไม่เกี่ยวเนาะมันไม่ไม่เน้นเนาะ
คือสามารถผสมกับอะไรก็ได้นมข้นก็ได้ใส่นมก็ได้คืออร่อยเหมือนกันแล้วก็ไม่เสียรสชาติกาแฟด้วยครับ
อืม
ไปเล่นเกมกันครับ
อ่ะเริ่มต้นเลยครับเริ่มต้นเลยอ๋อโอ้เช้าเช้าแบบนี้
ปกติ เอ้าตื่นมาแล้วอยากทานอะไรฮะ
เราอยากแบบลิ้มลองรสชาติของ
กาแฟ
ดำขาวเงินทอง ร้อนหรือเย็นอ่า ปกติกินกาแฟร้อนหรือเย็นไม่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 ได้ตายง่ายๆหรอก
ดื่มสีสีแดง
ทำไมอะทำไมอะทำไมอะมันละมุนด้วยไงละมุน
กลมกล่อม
นั่นนะ
แล้วแล้วพี่เหว่งอะปกติดื่มสีไหน
ตามึง ผมชอบเข้มเข้ม
ทำไมฮะ
เขียวที่ผมชอบมากมันมีคลอโรฟิลล์
ทำไมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่เติ๊ดครับแล้วพี่เติ๊ดดื่มกาแฟมอคโคนา
네가 볼 건 잡이 아니야 봉대 배고르바인 쟁취의 전쟁.
โอ้ยลองถามตั้งนานแล้ว
อุ้ย เฮ้ยเมื่อไหร่มันจะหาสักที
เห็นไหมเอาอีกชอบสีไหนฮะ
ผมเอ่อ
ชอบสีไหนครับ
สีเขียวครับผม
ทำไมฮะ
มันมันมันสดชื่น
มัน มันทำไมฮะมันทำไมฮะ
มันทำกระปรี้กระเป๋า
โอ้โหมันเริ่มไงฮะ
เอางี้ดีกว่า
ดื่มดื่มแล้วการงานแบบร่าเริง
โอ้ พี่เบกนอนกี่โมงเมื่อคืน
โหเมื่อคืนตีสามตีสี่
ง่วงไหม
ดูบอล
ง่วงไหม
จะหลับเอาอ่ะแล้วแล้วแล้ว
พี่แล้ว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 
เออแล้วแล้ว
นอนกี่โมง
สี่ทุ่ม
โอ
เฮ้
้
ย
โอ้ยถามพี่บ้างถามพี่นอนกี่โมง
กี่กี่กี่โมง
ดึกไหมดึกไหมดึกไหม
กี่โมงอุ้ยถามดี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 
เย็นเย็น
อ่าใส่กับน้ำแข็งไหม
ห้าโมงห้าโมงเย็นเย็นไง
ใส่น้ำแข็งไหม ลองพูดคำว่าน้ำสิใส่น้ำแข็งไหม
เย็น เย็น ผมผมเรียกนะ พูดมาเลยเหรอ
เป็นไงหลอกสองชั้น
อ่ะอ่ะอ่ะ
หลอกหลอกให้เข้าใจว่าน้
อ่ะสีสีเขียวเข้มไหม
กินเยอะเลย
ำไม่เป็นไรไม่เป็นไรน้อง
สีเขียว สีเขียวเข้มไหม
โอ้โห
อ่ะแต่ถ้าถ้าอยาก
ปีปีปี
ถ้าอยากตื่นต้องกินสีอะไรเพราะอะไร
ผมเหรอ
สีเขียวใช่ไหม
สีเขียว
ทำไมนะ
มัน
มันเข้มไหม
มันปี๊ดเข้ม
สีแดงทำไมครับสีแดงทำไมฮะ
ละมุนครับ
ละมุน
กินแล้วลิ้นนี่เหลวเลยครับเนี่ย นุ่มนุ่ม
กินตอนก่อนนอนหรือตอนตื่นฮะ
ก่อนนอนครับ เวกไหมอ่ะเวกอ่ะ
แล้วตอนตื่นไม่ตอนตื่นไม่กินเหรอฮะ
ตอนตื่นเหรอครับ ตอนตื่นตอนตื่นไม่กินหรอกครับผม เพราะตอนตอนตื่นผมผมผมชอบกินอย่างอื่นครับผม
พี่ มั่นใจขนาดนี้เดี๋ยวตอนเฉลยคำไม่ไม่นี่เหรอ
มั่นใจมาก พี่เต๋อครับ
อ่าถ้าพี่คิดว่ามันเป็นตอนตื่นถูกไหมตอนตื่นถูกไหมคิดว่าเป็นตอนตื่นเราพูดว่าตอน เราพูดว่าตอน
ตอน มึงลองพูดคำว่าง่วงสิ
โอ้ยโดนบี้โดนบี้ โดนบี้
พูดพูดสิ
ง่วง
ตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตายเฮ้ย มึงลองพูดคำว่าบ้านสิ
สงครามจิตวิทยา
ได้เลยบ้าน
เออ
เฮ้ยเอ้ยทำไงดีวะ
พี่ลองพูดคำว่า นอน
นอน
เออ
หมดเวลาไปเลย
เอาต่อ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  หุยมาแล้วมาแล้ว
มึงลองพูดคำว่า
กินกิน
รับประทาน
หุย
กิน
เออ
แม่งถ้ามีคำหนึ่งกูจะเข้าอย่างนี้นะ ตื่น
โอ้ สุดยอดอัจฉริยะบุคคล
โอ้โหสงครามจิตวิทยาเว้ย
เฮ้ย ทำไมไม้พูดได้วะ คำหัวมึงแม่งยากว่ะ
ครับ จริงเหรอ
ทำอะไรครับ
งอมือ คน ตายข้าอุบาทมากเฮ้ยตายแล้วเหรอ เฮ้ย
พี่รู้สึกยังไงกับกาแฟมอคโคนาบ้างครับ
รู้สึกเยี่ยม
อืม
ดีเลิศ
อืม
ประเสริฐอยากจะดื่มทุกเช้าครับ
เพราะว่า
รสชาติดีครับนวลครับนุ่มครับ
อืม ครับ ครับ
คือเอาไปฝากคนอื่นก็ได้นะครับ
โอ้โห เหมาะสมมากครับ
อืม
แล้วคนคิดว่าไหนลองลองเล่าให้ฟังในฐานะพรีเซนเตอร์ได้ไหมครับว่ามอคโคน่าเนี่ย มันยอดเยี่ยมยังไงบ้าง
มีสองสูตร
ครับ
ที่พูดไป
อ่า
มีสีแดง
อ่า
สีเขียว
เออสีแดงกับสีเขียวอันไหนรสชาติดีกว่ากัน
ทั้งคู่
อ่า
เยี่ยมทั้งคู่
เออ มันแตกต่างกันยังไงมันแตกต่างกันยังไง
ถ้าทอม เอ่อก็สีเขียวเนี่ยจะเป็นรสชาติของความผมพูดเลยก็ได้นะผมไม่ได้กลัวมากนะ
ก็พูด
เข้ม
อืม
อ่าส่วนสีแดงเนี่ยครับเราจะรู้สึกถึงความละมุนนุ่ม
ครับ ว้าวเยี่ยมเลย
นี่มึงพูดวนไปวนมาทั้งคนเลย ฮะ
เยี่ยมเลย ว้าวเยี่ยมเลย
Nobody can stop me, nobody can hold me, nobody control me.
เฮ้ยพี่เติ๊ดได้เนี่ย
โอ้โหเอ้ยไหนบอกผมพูดวนไปวนมาไง
เออไม่นึกว่ามึงจะอยู่ในวังน้ำวน
ถ้าคือพี่พี่พี่เข้าใจว่าอร่อยทั้งคู่แต่ว่าถ้าให้พี่ชอบเลยอ่ะคือสีแดงครับเป็น Classic Blend Select
นี่มันโฆษณาเต็มที่เลยว่ะมึงอย่าไปยอมมัน
ที่ชอบมาก
แล้วสีเขียวอะครับ
ก็อร่อยดีแต่เข้มไปหน่อยครับ
ไม่ชอบอะครับ ชอบไหมครับ
ชอบสีแดงมากกว่าครับ
อืม
สมมติว่าเราเราเราจะดื่มโมโคน่าเนี่ยนะคนคิดว่าแนะนำว่าดื่มแบบตอนไหนหรือคู่กับอะไรถึงจะรู้สึกอร่อยที่สุดฮะ
กาแฟดำ
ครับ
ใส่นม
ใส่
ใส่นมข้น
ครับใส่นม
ก็อร่อย ใส่นมข้น
ครับ
ก็อร่อย
Yeah, trendsetter. Whoa, league of my own, it don't get better. No, read what I wrote, I'm a bestseller.
ว่าเฮ้ย
พี่เติ๊ดคำว่าอะไรครับ
ผมกำลังหาคำนี้อยู่
พี่เติ๊ดคำว่าอะไร
ไม่รู้หรอกผมว่าไม่รู้อะ
มึงไม่ถูกยังไม่ยังไม่โจมตีเยอะเลย
ผมไม่รู้จะไปเรื่องนั้นยังไงจริง
แต่มึงแต่ใกล้แล้วเมื่อกี้มึงทำได้ดี
กิน
ผิดผิด
ดื่ม
ผิดผิด
ไม่เคยเขียน
เฮ้ยเอาใหม่มาคำใหม่มา
โหรัก
แม่งเอ้ยตายเร็วชิบหาย อ่ะเริ่มเริ่มครับผมสูตรนี้เขาหมักกี่วันเนี่ยสูตรกาแฟเนี่ย
โอ้
เขาเขาใช้อะไรหมัก
ถั่ว
เออแล้วต้องไปทำอะไร
Because you know I'm all about that bass, about that bass, no trouble. I'm all about that bass, about that bass.
อันนี้ถ้าตายถ้าตายแบบกำลังแบบวนแผ่นเสียงอยู่อ่
ครับ
อันนี้อันนี้คือการแบบเมล็ดกาแฟไง
า
พี่ทอมครับ
ผมรู้ผมรู้โอ้ย
ครับ
เมื่อกี้ที่ทีมงานเอามอคโคน่ามาให้ครับเป็นไงฮะ
นานมากกว่าจะได้กิน
รู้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 สึกยังไงบ้างฮะ
นานมากกว่าจะได้กินรอ
พอพอมาถึงปุ๊บรู้รู้สึกไงบ้างฮะ
อุ้ยสดชื่นเลย happy มีความสุขมากที่ได้ดื่มกาแฟมอคโคน่าไม่ว่าจะเป็นสีเขียวหรือสีแดงก็ happy มากๆ
ว้าว
มอคโคน่าเนี่ยไม่ได้มีแค่นี้
ครับ
ตั้งแต่รุ่นแม่ผมเนี่ย
อ่ะ
มีมากว่าเนี่ยมีหลายสิบปีแล้วรู้หรือยัง
อ่ามันมีแบบซองกระปุกแต่กระปุกเนี่ยมันมันต้อง
รู้ไหม ตอนมึงยังไม่เกิดเลยตอนนั้นนะตอนที่กูเห็นครั้งแรกมอคโคน่าเนี่ยแม่งเป็นฝาสีทอง
ครับ
ครับ
อ่าเอ้ยผมเคยเห็นคุณตาคุณตาคุณตากิน
ใช่
ใช่
อืม
เขาทำทีละเกล็ด
อืม
กาแฟเนี่ยทำทีละเกล็ดฮะ
ใช้อะไรทำครับใช้อะไรทำ
ถูหอมมั้ง
อุ้ยน่าน่าสนใจ
อ่ะสนใจเรื่องอะไร
เรื่องหัวหอม จริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยโอ้ยวันนี้เป็นไรเนี่ย
ไม่และสะใจมากเลยนะจังหวะตะกี้โอ้โหคมจริงจังหวะตะกี้พูดคมอ่ะ
มาตามมึงแล้ว อ่ะมา
เวลาตักอันเนี้ยต้อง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 ใช้อุปกรณ์อะไรครับ
อืม ทีละเกล็ดตักนานๆค่อยๆละเมียด ใช้ช้อนอนุ
Baby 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 oh like baby
ไอ้สัสเฮ้ย
โอ้ยเห็นไหมร้ายกว่าที่คิดร้ายกว่าที่คิด
ไอ้เหี้ยเฮ้ย โอ้โถเอ้ยคำว่าอะไร
หอม
ไอ้หอมอยู่นี่
นี่อยู่นี่หอมอยู่นี่
หอมอยู่นี่
เอาตอบไม่ได้แล้วใช่ไหม
อ่ะให้ทีหนึ่งให้ทีหนึ่งอ่ะคำว่า
คำว่าดื่ม
โอ
อุ้ยผิดผิด้
ยเก่งเว้ย
ผิดครับผิดผิดผิด
นาน
ใช้ทีละเกล็ด เฮ้ยบอกคุณผู้ชมดีกว่าพอทอมอยู่ริมปุ๊บตรงริมนี่เหมือนฮวงจุ้ยไม่ดีนะ
โอ้นั่นดิ
พูดอะไรก็ตายพูดอะไรก็ตายวะ
ใช่ไหม
พี่เติ๊ด
ครับ
รอบแรกใครชนะนะฮะ
ผมครับ
ผมครับ
ตอนไหน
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 ตอนไหนอ่ะ
ตอนไหน
ตอนไหนตอนไหน
น้องพลครับในฐานะพรีเซนเตอร์ช่วยสอนวิธีทำกาแฟให้อร่อยหน่อย
ผมให้
บาริสต้าทำครับ
ผมให้พี่เหว่งเริ่มก่อนเลย
นี่คือถ้วย
ครับ
นี่คือขวดเปิดฝาออกจากขวด
ในหัวหอม
มึงตายไปแล้วอะไรล่ะไอ้ไม้
อ้าว
เอากาแฟใส่ถ้วย
ครับ
เทน้ำร้อนใส่ปุ๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ใส่อะไรก่อน
ขั้นตอนแปลกๆขอขออีกรอบขออีกรอบ
กาแฟใส่ถ้วย
อ่า
อ่าฮะ
ชงด้วยอะไร
ใส่นมข้นไหมฮะ
ชงด้วยอะไร
ใส่นมข้นไหมฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงชงด้วยอะไรก่อน
Water water
ชงด้วยอะไร
ชงด้วยอะไรก่อนใช่ใช่
ชงด้วยอะไรก่อน
ใช่ตายแล้วพี่
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงชงด้วยอะไรก่อน พูดแล้วเหรอพูดจริงหรือเปล่าเนี่ยชอบจับผิดเนี่ย
ชงด้วยอะไรก่อน
ใช่เหรอ
ไม่แล้วก็ไปแบบไม่รู้ตัวด้วยนะ
ใช่เหรอ
เงียบ
อะไรวะ
อ่ะอ่ะงั้นผมขอสานต่อตำนานพี่เหว่งแล้วกัน
อ่ะ
ชงด้วยอะไรก่อน ชงด้วยอะไรก่อนสมมติสมมติก่อนใส่นมข้นอ่ะต้องต้องชงด้วยอะไรก่อน
ชงด้วยอะไรก่อนน้องพล
Water
นี่
Water
นี่
Hot water
Water
นี่
Anything else
Water แปลว่าอะไรครับ
ของเหลวอะฮะ
อ๋อ แปลว่าต้องใส่ของเหลวก่อน
อ่า
แล้วตามด้วย
อะไรครับ
อะไรฮะ
Condensed
เอาพี่พี่ลืมเหรอ
จำได้จำได้
So these ladies like, mm, big deals, straight shows like, mm.
Hot water
ไม่ว่าคำว่าลืม
โอเค เรามีถ้วยกาแฟแล้ว
ครับ
Hot water อ่า
อ๋อสานต่อตำนานพี่เหว่ง
แล้วชงด้วยอะไรก่อน
ฮะ
แล้วชงชงด้วยอะไร
ซ่อม
อ่า
เมื่อคืนนอนกี่โมงดีวะตาดูโหลๆมากเลย
หุยเจ็ดโมง
โหสายสายของผม
อ๋อ
เช้าของผมคือตีห้า
อืมทำอะไรดึกดึกดึกๆนะครับ
ผมนอน
อืมฝันไหมเมื่อคืน
หลับสนิทนี่
โอ้เพราะว่า
เป็นคนหลับง่ายอยู่แล้ว
อ่าแล้วพอตื่นมาสดชื่นไหม
Fresh
โอ้
ทอมเขารับทุกคำตอบเลยนะ โอ้
หายใจไปหน่อยไม่ค่อยมีแต้มเลย
อ่ะถามมาครับน้องพล
อย่าไปเฉลยมานะ
เตียงพี่อะเตียงเตียงเตียงสำหรับนอนเนี่ยคือไซส์ใหญ่ไหมฮะ
อ๋อพี่ใช้โซฟา บ้านกำลังทำยังทำไม่เสร็จเออเตียงเลยแบบยังไม่เรียบร้อยตอนนี้นอนโซฟา โอ้ยจริงเมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้มันมีแบบมีแบบรู้ละโอ้ยตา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 ย
ลั่นขึ้นมา
คำว่าอะไรครับ เดี๋ยวบอกว่าตอบถูก
ช้อน
เฮ้ยเฮ้ยตบมือ โอ้โหสุดยอดจริงว่ะ
โอ้โห ไอเราก็เลี่ยงช้อนอยู่ไอ้คนคนผมก็ตอบไปเลย
มารอบสุดท้าย
เชิญครับ
พี่เติ๊ดเคยเล่นเกมตอนตอน ตอนเมื่อก่อนไหมฮะพวกที่แบบว่าต้องต้องเอาเงินเข้าไปแลกด้วยอะ
โอ้
ชิปแลกชิปแลกชิป
เพิ่งไปมา ตอน ปิดเทอมฤดูร้อน <laughs> ที่ผ่านมา
ซัมเมอร์ครับ
ใช่ครับ
อุ้ยผมไปญี่ปุ่น
อืม
ล่าสุดผมไปมาลาดีฟ
อ่าเป็นไงบ้าง
อุ้ยเจอฉลามฉลาม ฉลามมีเต่าช่วงนั้นอากาศที่นั่นจะโอ้โหร้อนเป็นพิเศษคล้ายๆบ้านเราเลยนะครับ
ครับ
ไม่ไม่
อุณหภูมิเนี่ยสามสิบเก้าองศาเซลเซียส
เล่าเล่าเรื่อง เดี๋ยวเล่าเรื่องไปมาลดีฟให้ฟังพี่เอกเขาเพิ่งกลับมาจากมาลดีฟใช่ปะแล้วเราก็ถามเขาว่าเฮ้ยพี่มาลดีฟเป็นไงมั่งสนุกป่ะทุกคนตื่นเต้นพี่เอกรีวิวคำเดียวเลย
อืม
ร้อน
เอาถูกไหม
ไม่ใช่
แล้วเป็นไงแล้วเป็นมึงทำไงถ้าถ้าถ้ามันอากาศร้อนมึงทำไงเติมน้ำแข็งไหม
เติม
เติมอะไร
มองเบอเมื่อเธอบอกว่าเลิกกัน
ผมก็นึกว่าเราช่วยกันอยู่
วางวางวางไม่เป็นไรเติ๊ดไม่เป็นไร
ไม่ผมผม ผมคิดว่าเราทีมเดียวกัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
น้องพลครับแล้วถ้าไปมาลดีฟเนี่ยน้องพลจะรู้สึกยังไงอากาศเป็นไง
น่าจะเย็น
โอ้เอางี้ดีกว่าสมมติสมมติถ้าคราวหน้าพี่มีโอกาสได้ไปมาลดีฟอีกพี่จะเอามอคคอน่าทั้งสองสีไป
ครับ ครับ เพราะว่า
อ้าวมันทั้งละมุนแล้วก็เข้ม
สีแดงไอ้สีแดงคืออะไรนะที่บอกว่า
ละมุน
ละมุน
อ่าสีเขียว
ครับ
แล้วสีเขียวไงนะฮะ
เข้ม
ก็เข้ม
อย่าให้ปากของใครมาตัดสินชีวิตของเราเป็นอันขาด
ก็เข้ม
กะอ้ายเป็นคนแบบนี้เป็นคนบ่ดีบ่สมศักดิ์ศรีกับคนดีๆจังเจ้าไอ้มันมันนอกบ่ทันสมัยคือไผ
วันนี้เป็นอะไรอ่ะทำทำเลไม่ได้เลยพี่เหว่ง depends on ทำเลเลยอ่ะ
ทำเลมีไม่ดี
เลิกยังฮะเลิกยังเลิกยัง
เอ่อพี่รู้ว่าพลน่ะเข้าใจว่ามันแปลว่าบนหัวคือคำว่าเกี่ยวกับอุณหภูมิที่มันเกี่ยวกับค่อนข้างองศาสูงนะ
อืม
ลองพูดคำว่ากลิ่นสิ
เอาแล้วสงครามจิตวิทยา สงครามจิตวิทยาเริ่มขึ้นแล้วฮะ
หอม
เออ
กลิ่น
พอแล้วมั้ง
บนหัวพี่เนี่ยพี่พอจะเดาได้
ตายแล้วพี่เหว่งพอจะเดาได้แล้ว
ไอ้คงสู้เขาบ่ได้ดอกเทียบกับเขาบ่ได้ดอกไอ้มันก็
บนหัวพี่เนี่ยพี่พอจะเดาได้
บ้านยา
แพ้แบบว่าคำบนหัวพี่พี่พอจะเดาได้
เฮ้ยโคตรกระจอกเลยโอ้ย
ขอเอาเป็นมีมได้ป่ะ แล้วเป็นข้อความขึ้นมาคำบนหัวพี่พี่พอจะเดาได้
หรือว่าทอมมันจับกูทำไมวะ
ตอนตอนแรกพี่คิดว่าเป็นคำว่าอะไร
ยังไม่คิดกำลังหลอกถามอยู่ คำว่าคำว่าอะไร
ร้อน
โอ้ย
ใช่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 เล่นดีครับเล่นดีเฮ้ยเล่นดีนะ
เล่นดีเล่นดี
พี่พลเล่นเก่งมากค่ะชนะพี่เหว่งไปที่แปดต่อหกคะแนน
โอ้ยเฮ้ยนี่กูในใจกูนึกว่ากูน่าจะกูชนะเนี่ยเฮ้ยนี่มึงหยิบชิ้นปลามันเหรอวะ
พอจะเดาได้ไหมฮะ
โอ้ย
โอ้ยเจ็บแปลกเจ็บแปลก
พอจะเดาได้ขึ้นมาอีกเฮ้ยถือว่าร้ายกว่าที่คิดนะ
ไม่จำไม่ได้เลยนะว่าแขกรับเชิญชนะครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่
ไม่แล้วชนะดีด้วยนะเนี่ย
จริง
ชนะแบบคิวชนะแบบ
เฮ้ยต่อไปเราต้องเปลี่ยนที่นั่งมั่งเนาะ
ได้ผมขอกลับไปนั่งที่เดิมได้ไหม
จะโทษที่นั่งอย่างเดียวเลย
แต่มีผลจริงมีผลทุก อี พี เลย
ไม่พี่ไม่คิดบ้างเหรอว่าวันนี้พี่เล่นเก่งไม่
ไม่ไม่
ไม่ได้เกี่ยวกับดวงไม่ได้เกี่ยวอะไรทั้งนั้นเป็นฝีมือล้วนๆ
ถ้าฝีมือก็ได้แค่เทปนี้แต่ถ้าพูดถึงดวงอ่ะได้ทุกเทปเลย
มอคโคน่านะครับสามารถไปหาซื้อมาลองชงลองดื่มกันได้แล้วนะครับที่ห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศหรือช่องทางออนไลน์ เจ ดี อี World Coffee Official ครับ
และอย่าลืมนะครับมอคโคน่าซีเล็คกาแฟแท้กลมกล่อมหอมลงตัวและมอคโคน่าเอสเปรสโซ่นะครับกาแฟคั่วเข้มสไตล์อิตาเลียนสำหรับคนที่ชอบความเข้มทุกคนครับ
ไม่ต้องกินก็พอจะเดาได้นะครับว่าหอมเข้มละมุน
ครับ
สำหรับวันนี้
พี่ไม่ใช่ อันนี้มันหน้าแรก
ไอ้ยี่กูนึกว่าถามอะไรกัน
พี่จะวนกลับไปแล้วชอบกาแฟแบบไหน
วนใหม่วนลูก
โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เทพลีลา เทพลีลา